คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวิธีการตั้งค่าระบบตัวแทนเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นของระบบ e-commerce ใน YADEEP นะครับ สามารถมากดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคำว่าแอปพลิเคชันตรงนี้ พอกดเข้ามาเนี่ยมันจะเจอสิ่งที่เรียกว่าฟีเจอร์ตัวแทนจำหน่าย เราก็กดเข้าไปได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแบบว่าโอเค ภาพรวมค่าคอมมิชชั่น ภาพรวมตัวแทนจำหน่ายนู่นนี่นั่น แล้วก็แบบเอ่อจะเห็นแบบว่าอันดับตัวแทนจำหน่ายของเราประมาณนี้ครับ ซึ่งก็อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำในการที่เราจะตั้งตั้งค่าระบบตัวแทนขึ้นมาเนี่ย ให้เรานะครับ อันดับแรกเนี่ยไปเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าระดับตัวแทนก่อน อ่า เนี่ย เพิ่มระดับตัวแทน แล้วเราก็กดเพิ่มระดับตัวแทนใหม่ นะครับ เราก็ตั้งชื่อระดับได้เลยว่าเป็นระดับอะไร เช่น อ่า เป็นตั้งชื่อแบบระดับ Silver Gold Diamond ก็ได้ฮะ ของผมเป็น Diamond สมมตินะครับ แล้วก็ชื่อระดับเนี่ยก็ เป็นระดับ สาม อ่า อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นหมายเลขนะครับ แล้วก็ระบุคำอธิบายระดับเนี่ยก็ใส่ระบุลงไปได้เลยนี่ฮะ ทดสอบแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเราสามารถตั้งค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ ว่าถ้าตัวแทนที่อยู่ในระดับเนี้ยซื้อสินค้าเองเนี่ยเขาจะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าผมใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่า ตัวแทนคนเนี้ย เขาให้คนอื่นเนี่ยซื้อของ จากลิงก์ที่เขาเอาไปแชร์เป็นลิงก์ Affiliate เนี่ยเขาจะได้ค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น downline แน่นอนครับว่า ค่าคอมมิชชั่น downline เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหา downline มาได้แล้ว downline เขาเนี่ยไปหายอดมาได้เนี่ยเขาจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ลงไปได้ประมาณนี้ครับผม โอเคนี่ฮะ แล้วเราก็สามารถตั้งกฎได้นะครับแบบว่าเอ่อกฎ ตัวแทนเนี่ยในการที่เขาจะถอนยอดค่าคอมมิชชั่นออกมาได้เนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรยังไงเนี่ยฮะจะต้องแบบตามเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งไหมเช่นซื้อยอดรวมยอดเดียวเนี่ยถึงแบบว่าถึงจำนวนเท่านี้บาทหรือว่ายอดรวมสะสมถึงจำนวนเท่านี้บาทก็ลองไปตั้งดูได้ครับผมทีเนี้ยพอเรา ตั้งค่าเบื้องต้นในระดับตัวแทนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดบันทึกได้เลย เราก็จะได้ระดับตัวแทนมาแบบนี้ครับผมนี่ฮะปึ๊บ สิ่งต่อมาที่เราต้องทำเนี่ยก็คือจะต้องไปตั้งค่าระบบตัวแทนก่อนนะครับ อ่าแล้วก็กดที่คำว่าตั้งค่าพื้นฐาน ตั้งค่าพื้นฐานเนี่ยเราจะเห็นการตั้งค่าตัวแทนเบื้องต้นนะฮะเช่น ระบบการซื้อขายใน e-commerce ของเราเนี่ยเราจะเปิดระบบตัวแทนไหมถ้าเราเปิดก็กดเปิดแต่ถ้าเราไม่อยากให้มีระบบตัวแทนในร้านค้าเราเนี่ยเราก็กดปิดได้เนี่ยระดับตัวแทนตัวแทนในร้านเราเนี่ยเราเลือกได้นะฮะว่าจะให้เป็นแบบว่าเอ้ยมีแค่ระบบตัวแทนทั่วไปหรือว่าจะมีระบบตัวแทนที่ให้ตัวแทนเนี่ยสามารถหา downline จากข้างนอกได้ก็เลือกได้ครับผม เราเลือกได้นะครับว่าตัวแทนเนี่ยจะสามารถซื้อสินค้าได้ไหมหรือว่าจะซื้อสินค้าไม่ได้แล้วก็ เออแสดงค่าคอมในสินค้าเนี่ยก็สามารถเลือกได้ครับว่า สินค้าที่ตัวแทนเนี่ยอยากจะเอาลิงก์ไปขายต่อเนี่ยมันจะให้โชว์ค่าคอมให้กับตัวแทนเนี่ยเห็นหรือเปล่าหรือว่าเออไม่ต้องโชว์อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมแล้วก็ กฎการแสดงค่าคอมแน่นอนฮะว่าก็แนะนำให้เฉพาะผู้ที่เป็นตัวแทนเท่านั้นที่เห็นค่าคอมดีกว่าไม่ต้องให้ผู้ใช้ทั่วไปเห็นครับแล้วก็เนี่ยฮะเงื่อนไขการตั้งตัวแทน อันนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นระบบตัวแทนแบบตั้งเองนะครับเพราะว่าระบบแบบที่ว่าต้องสมัครก่อนหรือว่าไม่มีเงื่อนไขตัวแทนเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะ ส่วนต้องสมัครก่อนเนี่ยปกติมันจะเป็นแบบฟอร์มให้ตัวแทนเนี่ยไปสมัครแต่ว่าตอนนี้ตัวระบบของ YADEEP เนี่ยอัปเดต ระบบแบบฟอร์มที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็เป็นแบบลึกๆเลยเข้ามาผมแนะนำว่าใช้ตัวนั้นดีกว่าเพราะงั้นตรงเนี้ย อันนี้ไม่ต้องไปติ๊กนะฮะให้เราแบบว่าทำระบบแบบตั้งเองดีกว่าก็อธิบายง่ายๆระบบแบบตั้งเองก็คือเหมือนเราสร้าง แบบฟอร์มอันนึงขึ้นมา พอเราสร้างแบบฟอร์มอันนึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใส่ไว้สักที่ให้คนคนนั้นเนี่ยกดสมัครเป็นตัวแทนพอเราเห็นข้อมูลที่คนคนนั้นสมัครเป็นตัวแทนมาแล้วเนี่ยเราค่อยเอามา ตั้งเป็นตัวแทนเองในระบบอีกทีหนึ่งก็ได้ครับซึ่งคำถามคือตั้งยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตั้งตัวแทนเนี่ย ให้เรานะฮะมาตั้งค่าการจ่ายเงินก่อนการจ่ายเงินค่าคอมมิชชั่นเนี่ยฮะก็สามารถเลือกได้นะครับว่า ค่าคอมมิชชั่นที่ลูกที่ตัวแทนเราจะได้เนี่ยเขาจะได้ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้าไปแล้วกี่วันถ้าต้องการให้ได้ทันทีเลยก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปแต่ว่าถ้าต้องการแบบว่าโอเคลูกค้าต้องสั่งซื้อสินค้าเนี่ยครบเจ็ดวันก่อนนะแล้วไม่มีการคืนเงินก่อนนะถึงจะให้ค่าคอมแบบนี้ก็ตั้งได้ครับผมโอเค พอเราตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปตั้งค่าตัวแทนจำหน่ายนะครับเนี่ยจัดการตัวแทนปุ๊บแล้วก็เปิดตัวแทนจำหน่ายนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดที่คำว่าเลือกผู้ใช้ทีนี้เนี่ย ผู้ใช้เนี่ยที่เราจะตั้งค่าเป็นตัวแทนเนี่ยเขาจะต้องมีการสมัครเข้าเป็นสมาชิกของหน้าเว็บไซต์เราก่อนนะฮะซึ่งสมัครยังไงก็สมัครหน้าเว็บธรรมดาเลยครับผมพอกดสมัครเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลหลังบ้านก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้เราก็สามารถเลือกคนคนนี้ เป็นตัวแทนได้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็กดยืนยันการเลือกได้เลยประมาณนี้ครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการสร้างแบบว่าเพิ่มตัวแทนเข้ามาใหม่นะครับทีเนี้ย พอเราเพิ่มตัวแทนเข้ามาใหม่เสร็จแล้วเนี่ย อันดับต่อมาสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือ จัดการสินค้าตัวแทนนะฮะเราก็กดเลือกได้ครับว่า เออสินค้าที่มีอยู่ในร้านเราเนี่ยเราจะ เปิดระบบตัวแทนให้กับสินค้าไหนบ้างเนี่ยฮะแล้วก็กำหนดเนี่ยเราต้องกดเปิดระบบคอมมิชชั่นก่อนนะฮะ ปึ๊บพอเรากดเปิดระบบคอมมิชชั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กำหนดค่าคอมมิชชั่นว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ย จะ ให้เป็นแบบว่าค่าค่าคอมตามระบบไหมก็คือตามที่เราตั้งไว้ตอนแรกในการตั้งค่าระดับตัวแทนนะฮะหรือว่าจะเป็นค่าคอมแบบกำหนดเองแบบว่าใส่เลขเองเลยว่าถ้าตัวแทนระดับเนี้ย ซื้อสินเอ่อไปขายสินค้าชิ้นนี้ต่อได้เนี่ยจะได้ตัวเอ่อจะได้ค่าคอมเนี่ยกี่บาทกี่บาทแล้วก็กำหนดแบบนี้ได้เลยเหมือนกันโอเคพอเรากำหนดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้เลยครับในระบบในส่วนของการตั้งค่าตัวแทนเนี่ยอันนี้เราก็เสร็จเกือบหมดแล้วฮะอย่างสุดท้ายสิ่งที่ต้องทำ ก็คือ เราจะต้องไปตั้งค่าการแบบว่าการบริการหลังการขายก่อน มันสำคัญมากๆนะกับการตั้งระบบตัวแทน ให้เรากดที่คำว่าตั้งค่าร้าน แล้วให้มาตรงที่คำว่า ตั้งค่าเวลาเอ่อเวลาขายแล้วก็กดเข้าไปนะฮะ มันจะเห็นตรงนี้ครับผมเนี่ยฮะ ระยะเวลาคุ้มครองสิทธิ์ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบว่า เอ่อการแบบเหมือนการคืนเงินอันเนี้ยแนะนำมันสำคัญยังไงมันสำคัญตรงที่ ถ้าเกิดว่าระยะเวลาคุ้มครองสิทธิ์เลยว่าระยะเวลาการคืนเงินลูกค้าเนี่ยมันยังไม่ถึงครบกำหนดเนี่ย ตัวแทนเนี่ยจะยังไม่ได้ค่าคอมนะฮะถ้าเกิดว่า เอ่ออยากจะให้ตัวแทนเนี่ยขายปุ๊บแล้วได้ค่าคอมทันทีเลยก็สามารถติ๊กไปว่า ไม่สามารถคืนสินค้าได้ก็ได้ครับผมก็ประมาณนี้ครับผมหรือว่าถ้าอยากจะให้แบบว่าลูกค้าคืนสินค้าได้แล้วก็ติ๊กได้ฮะว่าโอเค ลูกค้าเนี่ยจะต้องไม่คืนสินค้าภายในแบบว่าหนึ่งวันสองวันสามวันหรือว่าเจ็ดวันก่อนนะ ตัวแทนเนี่ยถึงจะได้แบบว่าค่าคอมในส่วนนี้ ประมาณนี้ครับผมอันนี้จะเป็นในการตั้งค่าของระบบตัวแทนเบื้องต้นถ้าเราตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ยการตั้งค่าตัวแทนในระดับเบื้องต้นเนี่ยก็จะเรียบร้อยแล้วครับผมก็ลูกค้าสามารถไปหาแบบว่าตัวแทนของตัวเองมาได้เลยทีนี้อันดับต่อมาเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำต่อมาเนี่ยก็คือเราจะต้องทำแบบฟอร์มก่อนนะฮะแบบฟอร์มในการสมัครตัวแทนเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะฮะมันจะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่าจัดการคำสั่งซื้อ พอเรากดจัดการคำสั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ย เอออ๋อขออภัยครับมันจะอยู่ที่เมนูที่ชื่อว่าจัดการสินค้าพอเรากดจัดการสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าระบบสร้างฟอร์ม เราก็กดเข้าไปได้เลย ทีเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องไปสร้างแบบฟอร์มใหม่ก่อนนะฮะ กดที่แบบฟอร์มใหม่ได้เลยนะฮะพอเรา สร้างแบบฟอร์มใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราตั้งค่าแบบฟอร์มเราสามารถตั้งค่าอะไรก็ได้ตามใจเลยนะครับเนี่ยฮะ แบบอันนี้จะเป็นระดับลึกเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ เอ่อพอเราตั้งค่าแบบฟอร์มตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาลิงก์ที่ได้จากแบบฟอร์มเนี่ย ส่งให้ตัวแทนเพื่อใช้ในการสมัครนะครับซึ่งโอเคอันเนี้ยระบบเนี่ยมันจะค่อนข้างลึกนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนวิธีสร้างแบบฟอร์มสำหรับสมัครตัวแทนอีกทีหนึ่งแต่ว่าแบบฟอร์มตรงเนี้ยผมเกริ่นก่อนคร่าวๆว่ามันใช้ได้หลายรูปแบบนะไม่จำเป็นต้องเป็นสมัครตัวแทนก็ได้เป็นแบบฟอร์มสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยกรอกข้อมูลก็ได้ให้ lead กรอกข้อมูลการติดต่อก็ได้เหมือนกันหรือว่าถ้าไม่อยากใช้แบบฟอร์มในการแบบว่าทำระบบ e-commerce เนี่ยก็ไปใช้ระบบแบบฟอร์มอีกอันนึงของ YADEEP ได้ครับผมแต่ว่าเนี่ยผมก็จะให้ดูก่อนซึ่ง การตั้งค่าตัวแทนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม อี พี นะครับ อี พี แรกเนี่ยก็จะเป็น อี พี นี้ ซึ่งเป็นการสอนการตั้งค่าพื้นฐานว่าต้องกดอะไรยังไงบ้างในการตั้งค่าตัวแทนเบื้องต้น อี พี ที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการสร้างแบบฟอร์มให้คนมาสมัครตัวแทน ส่วน อี พี ที่สาม อี พี สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของมุมมองของตัวแทนว่าโอเค ตัวแทนเนี่ยเวลาเขากดซื้อสินค้าหรือว่าเขาจะเอาสินค้าเนี่ยไปขายต่อเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรเห็นยังไงบ้างแล้วเออจะมีการจัดการในส่วนของตัวแทนอีกทีเนี่ยยังไงบ้าง ก็อันนั้นจะเป็น อี พี สุดท้ายครับ ส่วน อี พี นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับผม ก็รอติดตาม อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ